นอกลู่ต่อมาล่องใต้ไปนคร ผู้ประกอบการร้านอาหาร โรงแรมและเรือนำเที่ยวในอำเภอปากพนัง รวมตัวกันเปิดชมรมท่องเที่ยวปากพนังเพื่อช่วยชาวบ้านมีรายได้ที่ยั่งยืน เริ่มด้วยการล่องเรือชมวิถีชาวบ้านริมสองฝั่งแม่น้ำปากพนัง มายังชุมชนบ้านเกาะชัย บ้านที่เกาะชัยเกือบทุกหลัง มียออยู่หน้าบ้าน จนใครๆเรียกว่าชุมชนร้อยยอ ยอเหล่านี้เอาไว้ใช้ยกปลากระบอกและกุ้ง ปลากระบอกที่นี่รสชาติอร่อยไม่เหมือนที่ไหน เพราะเป็นปลาสามน้ำคือน้ำเค็ม น้ำกร่อย น้ำจืด ตอนนี้เดินลงจากสะพานไม้ข้ามคลอง เดินผ่านอุโมงค์ป่าต้นจากสวยงามมากครับ ภายในหมู่บ้านมีถนนซีเมนต์เล็กๆ เป็นเส้นทางสายหลักของหมู่บ้าน รถมอเตอร์ไซค์วิ่งได้ คุณระดาศรีภาวิน ประธานชมรมท่องเที่ยวปากพนังบอกว่า ชุมชนบ้านเกาะชัย เป็นหมู่บ้านที่น่าสนใจของอำเภอปากพนัง เป็นเกาะที่มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ มาเที่ยวที่นี่ ชาวบ้านจะต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยอาหารทะเลนานาชนิด ชาวบ้านทำให้ทานกันสดๆ นักท่องเที่ยวท่านใดอยากทำอาหาร สามารถทดลองทำอาหารด้วยตัวเองได้ด้วย
เริ่มมาใช่ไหม
ใครอยากซื้อของฝากที่นี่มีปลากระบอกล้ากะปิกุ้ง ทั้งสองอย่างนี้เป็นสินค้าโอท็อปของชุมชน
นักข่าวค่ะ ราคาปลาเขือราคากิโลละเท่าไหร่คะ
มาเที่ยวที่นี่ได้ใช้ชีวิตแบบชาวบ้านแท้ๆครับ